นี่มาเทคนิคนะครับเนี่ยจะจะจะบอกเทคนิคให้นะครับวิธีการตัดเหล็กกล่องมาเนี่ยเพื่อนๆเวลาเราตัดกับลูกหมูมาเนี่ยบางทีเวลาเราตัดเนี่ยมันจะหนีบเหล็กกล่องเพราะฉะนั้นวิธีการตัดเนี่ย แนะนำเราตัดด้านนี้เนี่ยตัดด้านนี้เลย นี่เหมือนตัดเตาจรวดตัดด้านนี้เลยแล้วก็พลิกมาด้านตรงข้ามเลยเนี่ย พลิกมาด้านตรงข้ามตัดไปนี้เลยเราตัดด้านตรงข้ามให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ พลิกมาด้านนี้นะครับก็คือ มาตัดต่อด้านนี้คือวิธีการง่ายคือเราเราตัดด้านนี้ แล้วก็มาตัดด้านนี้ตัดตัดตัดด้านตรงข้ามก่อนนะครับมันจะไม่ค่อยหนีบมันจะไม่ค่อยหนีบใบนี้เราตัดกับลูกหมูนะครับแล้วก็ใบที่ใช้ตัดนี่นี่แนะนำเลยเนี่ยนี่นี่ใบนี้เลยนี่นี่ นี่นะครับ ใบซูโม่เขียวนะครับทุกคนจัดเลยใบซูโม่เขียวคือมันตัดดีตัวนี้ตัดไม่เปลืองตัดเร็วนะครับตัดไม่เปลืองตัดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยแตกไปเนี่ยนะครับใช่ดีคุ้มค่าราคาก็ถูกนะครับเนี่ยตัดง่ายๆเลยตัดให้ดูนี่คมจริงไอ้ใบซูโม่เขียวนี่นี่ นี่เพื่อนนี่ นี่นะ นี่ชัดเจนนะ นี่นะครับ นี่ นะครับทุกคน เนี่ย เนี่ย ตัดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใบตัดคือตัวนี้เลยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าอยากได้ใบตัดแบบนี้ของจริง